Oh my God.
พ่อครูทำอะไร
แต่งหน้าค่ะ
ฉันจะบอกพ่อเธอว่าเธอเป็นกระเทย
อย่าบอกนะคะครู
ฉันจะบอก
อย่าบอกนะคะครู
ก็ฉันจะบอก
และหนูบอกพอนะคะว่าครูใส่เสื้อในโรงเรียนนะคะ
เอองั้นไม่บอกก็ได้รู้กัน
รู้กัน
ระวังตัวไว้เถอะ แก่ๆแบบนี้ กูตบคว่ำมาหลายคนละ มึงว่าใคร ว่ามึงนั่นแหละ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาขึ้นหลัก10นะคะแต่ก่อนอื่นเราทวนหลักหน่วยก่อนนะคะอ่ะขึ้นมาค่ะ1 2 3 4 5 5คือหัวแม่มือนะคะต่อไป6 7 8 9นะคะมือเราได้9นิ้วนะคะต่อไปขึ้น10ค่ะ10คือ1กับ0อันนี้คือหลัก10นะคะต่อไป11 12 13ก็คือขึ้น3นิ้วกับ1ก็จะเป็น13นะคะฝั่งนี้เป็นหลัก10อ่ะสมมติว่าเราใช้43ฝั่งหลัก10ก็ขึ้น40ฝั่งนี้จะขึ้น3อ่ะเซต0 52ฝั่งนี้จะขึ้นเลข5 5คือหัวแม่มือฝั่งนี้2หันไปโลกให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยอย่างนี้คือ50กับ2ก็คือ52นั่นเองค่ะอ่ะสมมติว่า94ฝั่งนี้ขึ้น9 10อันนี้4ก็เป็น94เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนการบวกและการลบออกนะคะเพราะฉะนั้นติดตามไว้นะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูที่เคารพรัก ช่วงนี้ผมขอหยุดพักไม่ไปโรงเรียนสัก2-3 วัน คือผมลุกเดินไม่ไหวเจ็บปวดหัวใจเป็นไข้หนาวสั่นต้นเหตุที่เป็นอย่างนั้น
พี่ ครูสวยไหม <laughs> เอาความจริงไม่ต้องโกหกครูสวยไหม <laughs> น่ารักมาก What?